ใจกว่ายกที่สองที่ผ่านมาหรือเปล่าทิ่มซ้ายดื้อๆอีกแล้วนะครับลำตัว ยกนี้ออกมาเปิดเกมเดินเข้าหาไม่ถอยแล้วโอโรโนโอ้สมใจนึกก็ต้องพยายามจะเบียดปล้ำในมาดูวงในนะครับตี โอ้ยมีศอกมีหมัดบวกด้วยซ้ายเอาละครับยกนี้นี่เสียงเชียร์เริ่มมาเหมือนกันนะครับโอโรโน เมื่อกี้ในช่วงพักยกนี่แฟนมวยนี่ตะโกนโอโรโนโอโรโนนะครับ
ก็สร้าง พละกำลังสร้างแรงใจได้ไม่น้อยเลยครับโอโรโนเดินลุยเข้าไปครับดูครับเก่งหัวไหล่ซ้ายครับแม่เตรียมจะจิ้มหมัดขณะที่สมใจนึกครับตั้งรับแบบรัดกุมครับสุขุมเหลือเกินอ่ะดูในครับ คืนคอแล้วครับพยายามจะหนีออกมาครับโอโรโนอ่ะหนีได้แล้วครับเดินต่อ โอ้ยโดนหมัดขวาครับหน้าหงายมาแข้งซ้ายตามไปไม่ถึงครับดึงหลบได้ทันโอโรโนพยายามจะต่อยท้องครับเสียบเข่าเข้าไปดูครับเน้น้เน้น
โอ ย
เน้นลำตัวครับโอโรโนแต่ว่าจังหวะจับนี่ดูเสียแบบโอ้โหลูกนี้ครับแม่ หักคอจิ้มน้ำพริกแล้วครับแบบนี้
เรียกว่าจังหวะโต้คืนของโอโรโน่นี่ก็แทงเจ็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่ดูเป็นรองมีโดนเดินเข้าไปนี่โดนหมัดขวาทิ่มไปก่อนแล้วก็มาดูจังหวะวงในนี่ดูการไล่แขนของสมใจนึกแล้วก็เด้งตีนี่โอ้โหเจ็บๆทุกดอกครับโอโรโน่นี่ก็โดนไปเยอะนะครับแต่ยังคงเดินเบียดตลอดยกนี้ไม่สนนะครับขอหมัดเดียวเหมือนกัน ดูนะครับทิ่มลำตัวไปก่อนพอเข้าในนี่ไปลงล่างก็โดนล็อกคอเลยบิดเหลี่ยมโอ้โหดูว่าทรงมวยนี่ความแข็งแรงจะเป็นรองแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ครับขยับเดินต่อครับโอโรโนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับตรงนี้แค่ครึ่งทางครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
แต่ดูว่าโดนไปเยอะๆเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกัน โอ้สมใจนึกนี่เลือกออกเลยนะครับไม่มั่วไม่ปะทะโอ้ยแต่ว่าโอโรโน่มีฮึดตลอดนะครับหมัดนี่ก็ทิ่มนี่แหละครับหลักเหลี่ยมมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองครับ เสียเปรียบแต่ว่าไม่สนยังคงเดินเอาเลยครับหมัดหมัดหมัดซ้ายมาแล้ว
ด้วย ด้วย อ้าว มาแล้ว
เบียดกันเข้าไปเอาโอโรโน่ไม่ท้ออย่างเดียวนะครับชนอย่างเดียวอัดฉีดนี่รออยู่เยอะนะครับ
ไม่แต่ว่าสมใจนึกครับ ตั้งรับควบคุมเกมไว้ได้แล้วครับมีเผลอมีพลาดบ้างเหมือนกันครับต้องลุ้นแหละครับใครที่เชียร์สมใจนึกครับเนี่ยครับจังหวะปะทะครับด้วยสรีระที่เสียเปรียบครับ
เอาแล้วครับตอนนี้นี่เสียงเชียร์เริ่มมาแล้วนะครับดูว่าโอโรโน่ในเวลาทำได้ก็ทำได้ดีเหมือนกันจิ้มเข้าไปโอ้สมใจนึกเดินเข้าไปโดนเข้าไปเยอะๆนี่ก็ทำท่าจะหยุดเหมือนกันเอาแล้วครับ
ยื้อ อืมเอาแล้ว
ทิ่มท้องไปก่อนวงในล็อกอย่าหยุดนะครับอย่ายุบนะครับสมใจนึกทำได้ทำไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับแม่ ปั๊มรัดฟัดครับยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วครับความเล็กกับความใหญ่ครับ เริ่มที่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่ทางด้านของ โอโรโนไม่เสียเปรียบนั่นคือหัวใจแหละครับ แม้ว่ารูปเกมจะอึดอัดพอสมควรแต่ว่าเจ้าตัวยังพยายามเดินเปิดเกมบุกเข้าไปครับหมดยกที่สามครับ พักหายใจ
ออกมานี่เดินเบียดเลยทีมงานนี่บอกว่าให้เตะขาต่อยหมัดเบียดเข้าไปเอาเริ่มจะเตะขาได้เจ็บๆเหมือนกันเบียดเข้าไปโอ้โหสมใจนึกไปตั้งรับไม่ได้นะครับต้องโต้นะครับเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยโอ้โหอายุยี่สิบสองเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงความเป็นมวยเนี่ยเสียเปรียบเท่านั้นแหละครับ
ครับยังไม่ละความพยายามครับโอโรโน่ครับ ดูครับหมัดซ้ายของเขาครับ พยายามจะขวางแทงแต่ว่าดูครับแม่ใหญ่เหลือเกินครับทางด้านของสมใจนึกครับเบียดไปแล้วเสียสีไปแล้วนี่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แต่ก็ต้องดูครับโอโรโน่ยังไม่ยอม
ขยับ
ถ้ายังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสครับ
เรียกว่าอาชีพหนึ่งแสนบาทรออยู่นะครับทีมงานบอกให้เตะขาต่อยหมัดเอา เบียดเข้าไปขอหมัดเดียวเหมือนกันแต่ว่าเรี่ยวแรงตอนนี้นี่ดูหดหายไปเยอะแล้วครับโอโรโน่โดนหักเหลี่ยมล้มลงไปอีกสมใจนึกน่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วตอนนี้ อาศัยจังหวะนะครับไม่มั่วมีหมัดขวานี่ทิ่มตรงๆแล้วก็วนออกซ้ายทีขวาทีนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเหมือนกันโอโรโน่เอาโหพยายามจะเบียดก็ไปเตะขาก็วืดนะครับเสียจังหวะ
ยังไม่ยอมครับ แม้ว่าโอกาสนี่อาจจะดูเลือนลางครับแต่ว่าดูครับทางด้านของโอโรโนยังไม่ยอมแต่ว่าจังหวะนี้โดนศอกครับต้องเปลี่ยนมาเอาศอกซ้ายโดนแล้วครับ ตามไหมสมใจนึกจะตามปิดบัญชีไหมครับดูครับแม่พอสับได้นี่ดูเหมือนว่าโอโรโนจะมีอาการ เล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ว่ายังเดินต่อได้โอโรโน
ดูว่ากรรมการนี่โดนศอกเข้าไปกรรมการนี่จ้องเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าไม่เร่งเกมสมใจนึก คุมไปเรื่อยอาศัยจังหวะออกเนื้อเนื้อเน้นๆโอโรโน่นี่ดูว่าหมดเกลี้ยงแล้วนะครับตอนนี้แต่อยู่ได้ด้วยหัวใจล้วนๆครับ เบียดเข้าไปขยับเข้าไป เอากรรมการสับมือให้ชกกันแล้วครับ ซ้ายเก่งกำปั้นแน่นพอให้โอโรโน่ขยับนี่สมใจนึกนี่ก็บิดออกแล้วนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งดูจังหวะเอาบวกบวกเหมือนกันเอาเอานะครับหมัดมวยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้โอโรโน่บอกขอหมัดเดียวเบียดเข้าไปเรื่อยครับ สมใจนึกก็ไม่ประมาทการไม่ตกเหมือนกันนะครับเข้าวงในก็ล็อกตีไว้เลยครับ โอ้โหคู่นี้ ขึ้นมานี่ สนุกนะครับตาเบียดกันไปแล้วตอนนี้นี่ดูว่าโอโรโน่นี่เริ่มยุบนะครับเริ่มหมดเกลี้ยงแล้วครับ ชกสบายแล้วครับสมใจนึก เบียดไปเรื่อยกรรมการยุติการชกเลยนะครับโอ้โห ไม่ไหวนะครับก็ถือว่าพยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์แล้วนะครับโอโรโน่หันไปชูมือให้ สมใจนึกครับ เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ